ครับสวัสดีครับผมนายอนุชัย ค้ำชูหัวหน้าฝ่ายติดตามและสนับสนุนการปฏิบัติการตามระเบียบกฎหมาย กลุ่มงานมาตรฐานและระเบียบการทะเบียนราษฎร ส่วนการทะเบียนราษฎรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในหัวข้อเรื่องนะครับการรับแจ้งการตายกรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่าตายด้วยโรคติดต่ออันตรายนะครับ ก็สืบเนื่องจากปัจจุบันนะครับ ก็สถานการณ์ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับได้มีการระบาดและมีจำนวนของผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับนะครับ ได้มีการเสียชีวิต ของบุคคล จากที่ติดโรคติดต่อดังกล่าวนะครับเป็นจำนวนเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จึงทำให้นะครับปัจจุบันอาจจะมีปัญหาในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการรับแจ้งการตายของบุคคลดังกล่าวนะครับ ซึ่ง ผมนะครับจะแยกเป็น2กรณีนะครับสำหรับการตาย นะครับกรณีแรกนะครับกรณีการตายนอกบ้านหรือตายนอกสถานพยาบาลนะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับ เมื่อผู้มีหน้าที่แจ้งนะครับไปแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งประจำหมู่บ้านนะครับหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งประจำสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับ กรณีนี้ ให้นายทะเบียนผู้รับแจ้งนะครับออกใบรับแจ้งการตายนะครับก็คือใบทร4ตอนหน้านะครับให้กับผู้แจ้งนะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับ เมื่อออกใบรับแจ้งให้แล้วนะครับ ให้นายทะเบียนผู้รับแจ้งประจำสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับ แจ้งไปยังนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ดำเนินการนะครับตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะครับและให้รอการออกมรณบัตรไว้ก่อนนะครับจนกว่า จะได้รับความเห็นจากเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ตาม กฎหมายว่าด้วยโรคติดต่ออันตรายนะครับแล้วจึงดำเนินการออกใบมรณบัตรให้กับผู้แจ้งต่อไปนะครับ2นะครับ กรณีการตายในสถานพยาบาลนะครับ กรณีนี้นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีประเด็นอะไรนะครับสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าว หากตายหรือเสียชีวิตในโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาก่อนตายนะครับเขาจะต้องออกหนังสือรับรองการตายนะครับก็คือทร4/1นะครับให้กับ ญาติ อยู่แล้วนะครับซึ่งเมื่อผู้มีหน้าที่แจ้งนะครับ นำหนังสือรับรองการตายนะครับไปประกอบในการแจ้งการตายยังสำนักทะเบียนนะครับกรณีดังกล่าวนะครับ ให้นายทะเบียนผู้รับแจ้งนะครับดำเนินการรับแจ้งการตายและออกใบมรณบัตรให้กับผู้แจ้งได้เลยนะครับ ซึ่งกรณีหากผู้แจ้งนะครับมิได้นำสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านมาประกอบในการแจ้งการตายนะครับ กรณีนี้ให้นายทะเบียน อำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ ตรวจสอบรายการบุคคลนะครับ ว่าเป็นบุคคลที่ เสียชีวิตจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ หากตรวจสอบแล้วข้อเท็จจริงปรากฏว่าเป็นบุคคลดังกล่าว ตามที่ผู้แจ้งได้มาดำเนินการแจ้ง จริงนะครับ ก็ให้ดำเนินการนะครับ ออกหลักฐานมรณบัตรให้แก่ผู้แจ้งต่อไปนะครับ และแนะนำให้ผู้แจ้งนะครับ นำสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านนะครับ มาดำเนินการปรับปรุงข้อมูลให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับ ผมขอเน้นย้ำให้ สำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ จัดให้มีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกนะครับ ให้บริการ เกี่ยวกับการรับแจ้งการตายนะครับ สับเปลี่ยนกันเป็นประจำทุกวันนะครับ โดยเฉพาะในวันหยุดราชการนะครับ สำหรับช่วงท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอ ฝากให้ทุกท่านนะครับ ดำเนินการ เกี่ยวกับการรับแจ้งการตายให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ